ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ถนนศรีอยุธยา ด้วยระบบ เอฟ เอ็ม ความถี่ เก้าสิบสอง เมกะเฮิรตซ์ พร้อมทางอินเทอร์เน็ต ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ อี เรดิโอไทย ดอท เน็ต
Bonjour à tous.
Bonjour Aliette, Bonjour chers auditeurs. ท่านผู้ฟังคะ เราได้พบกันใช้ภาษากันมาไม่น้อยแล้วนะคะ เมื่อครั้งก่อนเราได้พบการใช้ verbe comprendre ที่แปลว่าเข้าใจ แล้วก็จากตัวอย่างของการใช้ comprendre ในเอกสารประกอบการรับฟังหน้า หกสิบ ลองพลิกไปดูนะคะ จะเห็นว่าในประโยคนั้นเป็นคำตอบปฏิเสธ ไม่เข้าใจใครสักคนหนึ่ง Je ne comprends personne. Je ne comprends personne. หรือ Nous ne comprenons rien. Nous ne comprenons rien. เราไม่เข้าใจอะไรเลย Il ne comprend jamais. Il ne comprend jamais. เขาไม่เคยเข้าใจอะไรเลย Elle ne comprend plus. Elle ne comprend plus. ผู้หญิงทั้งหลายนั้นไม่เข้าใจอีกต่อไปแล้ว จะเห็นว่าเป็นประโยคที่มี ne personne ne rien ne jamais ne plus ซึ่งอยู่ในรูปปฏิเสธ สังเกตนะคะว่าไม่มีคำว่า pas ที่เราเคยรู้จักกันมา อย่างที่เราพบว่าฉันไม่เข้าใจเราจะบอกว่า je ne comprends pas เรามาทำความรู้จักกับสำนวนต่างๆ เหล่านี้ด้วยกันนะคะ ช่วยเปิดเอกสารไปหน้า หกสิบเอ็ด หัวข้อว่า la négation รูปประโยคปฏิเสธ หรือว่าการปฏิเสธ จากที่ท่านผู้ฟังพบจากที่คุณครูถามนักเรียน ที่บอกว่าไม่พูดอะไรเลย จากเมื่อครั้งที่แล้วนะคะ
Et toi qui ne dis rien? Et toi qui ne dis rien?
ได้ยินว่า ne dis rien ไม่พูดอะไรเลย ซึ่งถ้าเป็นประโยคบอกเล่าก็คือ quelque chose บางสิ่งบางอย่าง เราจะใช้คู่กันนะคะ หมายถึงสิ่งที่ไม่มีชีวิต ฟังตัวอย่างการถามตอบโดยการใช้ quelque chose กับ ne rien นะคะ
Vous faites quelque chose? Non, je ne fais rien. Vous faites quelque chose? Non, je ne fais rien. Tu comprends la physique? Non, je ne comprends rien. Tu comprends la physique? Non, je ne comprends rien.
นั่นก็เป็นตัวอย่างของการใช้ quelque chose กับ ne rien หมายถึงสิ่งที่ไม่มีชีวิตนะคะ มีอีกคู่หนึ่งค่ะ ที่หมายถึงคน quelqu'un บางคน ตรงกันข้ามกับ ne personne ไม่สักคนหนึ่ง เช่นตัวอย่าง
Vous voyez quelqu'un?
Non, je ne vois personne. Vous voyez quelqu'un? Non, je ne vois personne.
ทีนี้ถ้าหากว่าเราพบ quelquefois แปลว่าบางครั้งบางคราว เมื่อเป็นปฏิเสธจะใช้ ne jamais แปลว่าไม่เคยเลย ฟังตัวอย่างจากคุณอาริยัตนะคะ
Vous allez quelquefois au cinéma? Non, je ne vais jamais au cinéma. Vous allez quelquefois au cinéma? Non, je ne vais jamais au cinéma.
ถามว่าไปดูหนังบ้างไหม คือไปเป็นบางครั้งบางคราว คำตอบคือบอกว่าไม่เคยเลย และถ้าหากว่าในประโยคบอกเล่าใช้คำว่า encore แปลว่าอีก ยังคง ปฏิเสธของเขาก็คือ ne plus ไม่อีกต่อไปแล้ว คือเคยทำ แต่ว่าไม่ทำอีกแล้ว ตัวอย่างเช่น
Elles comprennent encore? Non, elles ne comprennent plus. Elles comprennent encore? Non, elles ne comprennent plus.
ในที่นี้หมายถึงว่าถามว่าพวกผู้หญิงเหล่านั้นเนี่ยยังเข้าใจเรื่องราวอยู่ใช่ไหมคำตอบบอกว่าไม่ ไม่เข้าใจแล้ว ตอนแรกก็ทำท่าว่าเข้าใจดี แต่ตอนนี้ไม่แล้ว ได้ให้ข้อสังเกตเป็นคู่ๆไว้แล้วในเอกสารประกอบการฟังหน้า หกสิบเอ็ด นะคะ รวมทั้งตัวอย่างการถามการตอบ คราวนี้มาทำแบบฝึกหัดจากประโยคที่ได้ยินคุณอาริยัตพูดมาเป็นตัวอย่างสักครู่นี้นะคะ ทางที่ดีไม่ดูเอกสารไปด้วย ลองตอบเองเป็นรูปปฏิเสธนะคะ ประโยคสุดท้าย เธอถามว่าเธอทั้งหลายยังรับประทาน du poulet แปลว่าไก่
Répondez aux questions négativement. Vous faites quelque chose? Non, je ne fais rien. Vous voyez quelqu'un? Non, je ne vois personne. Vous allez quelquefois au cinéma? Non, je ne vais jamais au cinéma. Elles prennent encore du poulet? Non, elles ne prennent plus de poulet.
ก็หาเวลาได้ศึกษาซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อการใช้ได้อย่างคล่องแคล่วแล้วก็ถูกต้อง ต่อไปจะพบ une enquête คือการสัมภาษณ์เรื่องของ un incendie un incendie แปลว่าอัคคีภัยเกิดเพลิงไหม้พวกนี้นะคะ เผอิญเป็น un grave incendie เป็นอัคคีภัยที่รุนแรง นักข่าววิทยุก็ไปถึงที่เกิดเหตุ ก็รายงานกลับไปที่สถานีว่าเขาถามว่ามีคนอยู่ข้างในไหม คือมีคนติดอยู่ข้างในไหม
Y a-t-il des gens à l'intérieur? Y a-t-il des gens à l'intérieur?
จาก enquête นี้มีผู้ตอบว่าไม่มีใครสักคนอีกต่อไปแล้ว ก็มีการใช้ทั้ง ne plus ไม่อีกต่อไป แล้วก็ ne personne มารวมกันเราใช้ ne ตัวเดียว อย่างเช่นประโยคต่อไปนี้ค่ะ
Il n'y a plus personne.
Il n'y a plus personne.
แล้วก็เราจะพบคำว่า pour le moment คือสำหรับในตอนนี้หรือช่วงนี้ อย่างเช่นบอกว่าในขณะนี้เราทราบเพียงแค่นี้แต่ว่าต่อไปเราไม่ทราบนะคะ อย่างเช่นบอกว่าในตอนที่เราไปพบเรื่องราวเหตุการณ์ต่างๆ เราไม่ทราบอะไรทั้งสิ้นเลย แต่อีกสักครู่หนึ่งอาจจะทราบอะไรมากขึ้นกว่านี้ก็ได้ค่ะ
Je ne sais rien de plus pour le moment. Je ne sais rien de plus pour le moment.
ได้ยิน rien de plus คือไม่มีอะไรยิ่งไปกว่านี้อีกแล้วนะคะ
Je ne sais rien de plus pour le moment.
เราจะฟังการปฏิบัติงานของผู้สื่อข่าวผู้นี้ด้วยกันนะคะ จะได้ยินเสียงสัญญาณรถดับเพลิง เสียงตะโกนถามกัน จะทำให้เราได้เห็นภาพพจน์เหมือนกับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงๆต่อหน้าเราเลยล่ะค่ะ
Nous sommes rue de France, un grave incendie vient de se déclarer. Je ne sais rien de plus pour le moment. Pardon, madame, vous avez vu quelque chose?
Comment? Excusez-moi, je n'entends rien.
Vous avez vu quelque chose?
Ah, non, je n'ai rien vu. C'est un monsieur qui est venu me chercher.
Et vous, monsieur, vous connaissez quelqu'un dans cette maison? Non, je connais personne, je ne suis pas d'ici. J'aperçois un agent de police. Monsieur l'agent, monsieur l'agent, y a-t-il des gens à l'intérieur? Non, non, il n'y a plus personne. Eh bien, nous ne savons rien de plus pour le moment ici.
ท่านผู้ฟังคะจากที่ได้ยินมานี้ เราจะได้ยินคำว่า ne rien ne personne อีกด้วยแล้วนะคะ อย่างตัวอย่างเช่น
Vous avez vu quelque chose? Vous avez vu quelque chose?
คุณเห็นอะไรบ้างไหม
Excusez-moi, je n'entends rien. Excusez-moi, je n'entends rien.
ก็เป็นประโยคที่เราได้พบเมื่อสักครู่นี้นะคะ ตอนที่ไฟไหม้ ผู้สื่อข่าวเข้าไปถาม ผู้หญิงคนก็ตอบบอกว่า ขอโทษเถอะค่ะ ฉันไม่ได้ยินอะไรเลย
Vous avez vu quelque chose? Vous avez vu quelque chose?
แล้วก็ไปถามคนอื่นในประโยคเดียวกันนะคะ
Vous avez vu quelque chose? Non, je n'ai rien vu. Vous avez vu quelque chose? Non, je n'ai rien vu.
สำหรับประโยคเมื่อสักครู่นี้จะเห็นว่าเป็นเรื่องของ passé composé ขอให้สังเกตนะคะว่าเราจะใช้เป็น je n'ai rien vu ตัว participe passé อยู่ข้างท้ายสุดนะคะ
Vous connaissez quelqu'un dans la maison? Vous connaissez quelqu'un dans la maison?
คุณรู้จักใครบ้างไหมในบ้านหลังนี้
Non, je ne connais personne. Non, je ne connais personne.
ไม่หรอก ไม่รู้จักใครสักคน
Y a-t-il des gens à l'intérieur? Y a-t-il des gens à l'intérieur?
มีผู้คนอยู่ข้างในไหมเนี่ย คำว่า l'intérieur แปลว่าข้างใน
Non, il n'y a plus personne.
Non, il n'y a plus personne.
ไม่หรอก ไม่มีใครอีกแล้ว
Nous ne savons rien de plus pour le moment. Nous ne savons rien de plus pour le moment.
เราไม่ทราบอะไรไปมากกว่านี้ ทีนี้ก็เป็นการใช้สรรพนามในรูปบอกเล่าแล้วก็ปฏิเสธในรูปแบบต่างๆกัน ก็ในสถานการณ์ไฟไหม้เป็น un incendie ในที่สุดเราก็ทราบนะคะว่าในบ้านหลังหนึ่ง แล้วก็เป็น un grave incendie คือร้ายแรงด้วย เรามาฟัง dialogue ในรูปของ une enquête ด้วยกันอีกครั้งนะคะ
Nous sommes rue de France, un grave incendie vient de se déclarer. Je ne sais rien de plus pour le moment. Pardon, madame, vous avez vu quelque chose?
Comment? Excusez-moi, je n'entends rien.
Vous avez vu quelque chose?
Ah, non, je n'ai rien vu. C'est un monsieur qui est venu me chercher.
Et vous, monsieur, vous connaissez quelqu'un dans cette maison? Non, je connais personne, je ne suis pas d'ici. J'aperçois un agent de police. Monsieur l'agent, monsieur l'agent, y a-t-il des gens à l'intérieur? Non, non, il n'y a plus personne. Eh bien, nous ne savons rien de plus pour le moment ici.
ท่านผู้ฟังครับมีแบบฝึกหัดการถามตอบเกี่ยวกับเรื่องที่เราพบกันมาในท้ายหน้า หกสิบเอ็ด หาเวลาที่เขียนตอบด้วยนะคะ แล้วก็ในช่วงก่อน enquête ได้ให้ความหมายต่างๆ ช่วยศึกษาแล้วก็อ่าน enquête เพื่อให้เกิดความหลากหลายในการใช้ภาษานะคะ ทีนี้เราจะพบเรื่องราวของ la nourriture คืออาหารการกินกันบ้าง การรับประทานอาหารนับว่าเป็นวัฒนธรรมอย่างหนึ่งของชนชาติต่างๆเราจะพบวัฒนธรรมนี้ด้วยกันในบทสนทนา ชายสูงอายุในชนบทแห่งหนึ่งนะคะ เชิญเพื่อนหญิงในวัยเดียวกันไปรับประทานอาหารที่บ้าน เจ้าของบ้านนั้นทำอาหารเอง นี่ก็เป็นวัฒนธรรมอีกอย่างหนึ่งของชาวฝรั่งเศส ทุกคนไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่จะทำอาหารทานกันเอง เขาไม่มีคนครัวประจำ นอกจากบ้านที่เรียกว่ามหาเศรษฐีพวกนั้นนะคะ เราจะพบ dialogue ด้วยกันก่อน ฟัง accent คือสำเนียงของคู่สนทนาด้วยค่ะ
Allez, encore un peu de soupe.
Oh oui, j'en reprendrai volontiers.
Pour après, je vous ai préparé ma spécialité, le lapin à la moutarde.
Mmh, c'est que ça sent bon. Ouh, mais vous m'en donnez beaucoup trop.
Mais non, vous verrez, c'est très léger.
ท่านผู้ฟังคงสังเกตเสียงของคู่สนทนานะคะ นอกจากแสดงความสูงวัย แล้วสำเนียงก็คือ accent นั้นเป็นคนต่างจังหวัด แต่ละท้องถิ่นจะมี accent ต่างกัน ก็เหมือนกับบ้านเรานะคะ เมื่อสักครู่จะได้ยินเสียงตัวเออลิ้นรัวเหมือนตัวรอรักษาบ้านเรา ซึ่งขอแถมนิดหนึ่งบ้านเราตอนนี้แทบจะไม่ได้ยินคนพูดตัวรอกันแล้วนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นคำว่า lapin ที่แปลว่ากระต่าย เขาออกเสียงเป็นลาเปง อันนี้เป็นลักษณะของท้องถิ่นของต่างจังหวัดนะคะเราต้องการให้ท่านผู้ฟังคุ้นกับเสียงที่แท้จริงของชาวฝรั่งเศสในถิ่นต่างๆ บทสนทนาก็จะสังเกตเห็นว่ามี accent ของบุคคลต่างๆ หลากหลายทีเดียว บทสนทนานี้เป็นเรื่องของมื้ออาหาร อาหารแต่ละมื้อนั้นในภาษาฝรั่งเศสเรียกว่า un repas ซึ่งฝรั่งเศสมีชื่อเรียกต่างๆกัน
Le matin, on prend le petit déjeuner. À midi, c'est le déjeuner. Et le soir, on prend le dîner.
เวลาที่เรารับประทานอาหารแต่ละมื้อนั้น เราจะใช้ verbe prendre ซึ่ง verbe prendre มีความหมายเหมือนกับ verbe manger แม้กระทั่ง boire ก็ด้วยนะคะ ตอนนี้เราก็ได้รู้จักชื่อของอาหารแต่ละมื้อแล้ว มาฟังด้วยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
Le matin, on prend le petit déjeuner. À midi, c'est le déjeuner. Et le soir, on prend le dîner.
จาก dialogue นี้บ่งบอกให้ทราบว่าเชิญไปรับประทานอาหารมื้อไหนค่ะ
Alors, encore un peu de soupe? Alors, encore un peu de soupe?
เราพบเขาใช้คำว่า encore แปลว่าอีก แสดงว่ารับประทานไปแล้ว รับประทานซุปไปแล้ว เจ้าของบ้านก็ถามว่าซุปอีกหน่อยไหม แสดงว่าเป็นอาหารมื้อค่ำค่ะ le dîner เพราะมีการรับประทานซุป ชาวฝรั่งเศสจะรับประทานซุปในตอนอาหารค่ำเป็นอาหารจานแรกก่อนมื้อหลัก กลางวันนั้นอาจจะรับประทานกันบ้างแต่ไม่มากนักละค่ะ การเชิญไปรับประทานอาหารที่บ้านจะเป็น le dîner ดังที่ได้กล่าวมาแล้วนะคะ เพราะว่าเจ้าของบ้านมีเวลาได้เตรียม แขกก็ไม่ต้องรีบร้อน มื้อสำคัญของเขาคือ le dîner ใช้เวลานานคือคุยไปรับประทานไป แล้วก็ตามปกติแล้วเวลาที่เขาเสิร์ฟก็จะเสิร์ฟอาหารแต่ละจานไปนะคะ ถ้าเราไปรับประทานอาหารที่บ้าน เขาก็จะประกอบอาหารเอาไว้อย่างเช่นว่าตอนต้นรับประทานซุป ในระหว่างที่เขาเสิร์ฟซุปให้กับแขก เขาก็จะเตรียมอาหารอื่นอยู่ในเตาอบอะไรพวกนั้นก็ยังร้อนๆอยู่ พอรับประทานซุปเสร็จก็จะมีอาหารจานต่อมาจะเป็นอย่างนี้ตลอดเวลาละค่ะ เพราะนั้นห้องอาหารกับครัวนั้นจะอยู่ติดกัน เจ้าของบ้านถือเป็นกันเองก็จะเดินเข้าเดินออก แล้วก็ประตูจะเปิดถึงกัน นั่นเป็นลักษณะวัฒนธรรมอย่างหนึ่งของประเทศฝรั่งเศส สำหรับมื้อเช้านั้นเขาจะไม่รับประทานซุปเลยนะคะ ข้าวต้มหรือโจ๊กของเราฝรั่งเรียกว่า soupe de riz soupe de riz คำว่า riz สะกดด้วย R I Z แปลว่าข้าวค่ะ ตามหลักโภชนาการนั้น
ที่นี่
มื้อหนัก
สถานีวิทยุศึกษา
ควรจะเป็น le petit déjeuner
กระทรวงศึกษาธิการ
เพราะว่าเราต้องทำงานอีกทั้งครึ่งวัน
กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา
ส่วนมื้อเย็นเป็นควรจะทานอาหารเบาๆแต่ส่วนมากเราจะทำตรงกันข้ามเพราะว่าช่วงเช้าไม่ค่อยจะมีเวลา
ถนนศรีอยุธยา ด้วยระบบเอฟเอ็มความถี่ เก้าสิบสองเมกะเฮิรตซ์
ก็เลยรับประทานน้อย ในภาษาฝรั่งเศสจึงเรียกว่า le petit déjeuner แต่นี่พอถึงกลางวัน ก็ใช่ว่าจะรับประทานกันมาก พวกที่ทำงานเนี่ยมักจะทานซองวิชกับเครื่องดื่ม เพราะว่าไม่มีเวลา หรือว่าอาจจะสั่งในร้านทานสเต็กฟริตเนื้อทอดกับมันฝรั่ง แต่ส่วนใหญ่ก็เป็นซองวิชดังกล่าวเนี่ยค่ะ มื้อหนักก็เลยเป็น le dîner นี่แหละค่ะ แต่นี่เมื่อมีใครชวนให้ไปดื่มไปรับประทานเชิญไปที่บ้าน ในการตอบรับจะใช้คำว่า volontiers volontiers ยินดีค่ะด้วยความเต็มใจ นี่เป็นสำนวนการใช้ภาษานะคะ เมื่อเจ้าของบ้านถามว่าจะเติมซุปอีกหน่อยไหม แขกติดใจค่ะ บอกว่าขอรับด้วยความยินดี
J'en prendrais volontiers. J'en prendrais volontiers.
เนื่องจากว่าทุกคนทำอาหารกันเป็นนะคะ แต่ละคนก็มักจะมีฝีมือในการทำอาหารเป็นพิเศษแต่ละอย่างไป เราเรียกว่าเป็น la spécialité รวมทั้งความเป็นพิเศษของแต่ละท้องถิ่นด้วย เช่นน้ำเงี้ยว C'est la spécialité du Nord ou de เชียงใหม่ น้ำเงี้ยวเป็นอาหารพิเศษของทางเหนือคือเชียงใหม่ แกงไตปลา C'est la spécialité du Sud แกงไตปลาเป็นอาหารพิเศษของภาคใต้ Mais c'est épicé, c'est fort แต่มันเผ็ด ดังนั้น la spécialité คือความเป็นพิเศษของท้องถิ่น หรือของบุคคล เช่นเจ้าของบ้านบอกว่า ผมเตรียมอาหารที่ผมถนัดไว้แล้วนะ
Je vous ai préparé ma spécialité. Je vous ai préparé ma spécialité.
ซึ่ง la spécialité ของเจ้าของบ้านผู้นี้ก็คือ
Le lapin à la moutarde. Le lapin à la moutarde.
คำว่า le lapin คือกระต่าย la moutarde คือมัสตาร์ด มัสตาร์ดที่มีชื่อมากๆ คือ la moutarde de Dijon เมืองดิจงนี่เป็นเมืองหลวงของแคว้นบูกอน แคว้นนี้ก็มีชื่อในการผลิตเหล้าองุ่นด้วยนะคะ ดังนั้นอาหารจานนี้ก็เป็นอาหารประจำถิ่นของแคว้นบูกอน บอกได้ว่า le lapin à la moutarde est la spécialité de Bourgogne แล้วก็เป็น la spécialité ของเจ้าของบ้านจาก dialogue ด้วยล่ะค่ะ
Je sais que les Thaïlandais ne mangent pas beaucoup de lapin. Je sais que les Thaïlandais ne mangent pas beaucoup de lapin.
คุณอาริยัตบอกว่าเธอทราบดีว่าคนไทยรับประทานเลอลาแปงกันไม่มาก ที่จริงตามปกติเราไม่รับประทานกันนะคะ นอกจากว่าบางคนที่ไปรับประทานตามภัตตาคารใหญ่ๆแนวตะวันตก แต่ชาวฝรั่งเศสนั้นชอบกันมากเลยค่ะ
En France, on aime beaucoup ça. C'est très, c'est un goût très fin, très bon.
Oui. แต่ว่าชาวฝรั่งเศสชอบกันมากทีเดียว คุณอาริยัตบอกว่ารสนุ่มนวลอร่อย ซึ่งบ้านเรานั้นเลี้ยงเลอลาแปงไว้ดูเล่น เราจึงไม่รับประทาน ชาวฝรั่งเศสก็มีเลี้ยงแต่ว่าคนละชนิดกันกับที่เขามาทานนะคะ แล้วก็เขามีการล่ากระต่ายด้วยค่ะ แล้วก็นำมาเป็นอาหาร การล่าสัตว์ก็ต้องมีการขออนุญาต แล้วก็มีกำหนดระยะเวลาไม่ได้ล่ากันทั้งปี เมื่อนำ le lapin à la moutarde มาเสิร์ฟร้อนๆควันฉุยทีเดียว ในการบอกว่าหอม เราจะใช้สำนวนว่าอืมหอมจังก็คือ
Ça sent bon. Ça sent bon.
เวลาที่เราได้กลิ่นอาหาร เราก็มักจะทำท่าสูดกลิ่น แล้วก็มักจะบอกว่าอืมมันหอมเหลือเกิน ซึ่งพบบ่อยมากทีเดียวล่ะค่ะ
Mmh, que ça sent bon. Mmh, que ça sent bon.
ขอให้ข้อสังเกตตรงนี้สักนิดหนึ่งนะคะ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามในตัวเขียนเห็น H U M อืมแสดงว่าแสดงความชื่นชม ส่วนใหญ่ก็จะเกี่ยวกับการรับประทานนะคะ เจ้าของบ้านนั้นก็เลยตักให้มาก แขกก็อุทานว่าแม้คุณตักให้ฉันมากเกินไปแล้วล่ะ
Oh, vous m'en donnez beaucoup trop. Oh, vous m'en donnez beaucoup trop.
เจ้าของบ้านก็ปลอบใจนะคะว่าโอ๊ยมันเบาๆหรอกคำว่า léger ตามปกติแล้วแปลว่าเบา บอกน้ำหนัก แต่ถ้าหมายถึงอาหาร คือที่ไม่มีไขมันมากหรือว่าแป้งมาก ย่อยไม่ยาก ทำนองนั้นแหละค่ะ
C'est très léger. C'est très léger.
เพื่อฝึกการใช้สำนวนต่างๆ ที่จะพบกันในชีวิตประจำวัน เกี่ยวกับเรื่องของอาหาร ขอให้พูดตามคุณอลิยัตนะคะ โดยเฉพาะสำเนียงในการที่แสดงอารมณ์ความรู้สึก ขอให้เลียนเสียงเธอเลยค่ะ แล้วก็ขอให้ท่านผู้ฟังได้สังเกตว่าในประโยคต่างๆที่เราได้ฟังกันมานั้น เราจะได้ยินเสียงอองคือเอแอน ซึ่งมีคำว่า de la soupe แล้วก็แทนคำว่าออง
Répétez après moi. Alors, encore un peu de soupe? Alors, encore un peu de soupe? J'en prendrai volontiers. J'en prendrai volontiers. Je vous ai préparé ma spécialité. Je vous ai préparé ma spécialité. Le lapin à la moutarde. Le lapin à la moutarde. Ça sent bon. Ça sent bon. Mmh, que ça sent bon. Mmh, que ça sent bon. Oh, vous m'en donnez beaucoup trop. Oh, vous m'en donnez beaucoup trop. C'est très léger.
C'est très léger. Écoutez encore le dialogue.
Allez, encore un peu de soupe.
Ouh, oui, j'en reprendrai volontiers.
Pour après, je vous ai préparé ma spécialité, le lapin à la moutarde.
Mmh, c'est que ça sent bon. Ouh, mais vous m'en donnez beaucoup trop.
Mais non, vous verrez, c'est très léger.
คงจะได้ยินเสียงเหมือนน้ำเดือดนะคะ อาจจะเตรียมต้มน้ำสำหรับทำกาแฟก็ได้ นี่ก็เป็นลำดับการรับประทานอาหารเย็น ก็เริ่มจาก de la soupe คือซุปนะคะ ต่อมาก็เป็นอาหารจานหลัก คือ le lapin à la moutarde เราเรียกว่า le plat principal ต่อไปจะเสิร์ฟอะไรอีก เราจะพบใน dialogue ต่อมาค่ะ
Vous n'aimez pas?
Si, si, c'est très bon, mais je n'ai plus faim.
Vous prendrez bien du dessert.
D'habitude, je n'en prends pas.
Bon, c'est de la tarte au citron.
Oh, alors volontiers, j'adore ça.
สำนวนในการบอกว่าอร่อย เราพบกันมาเมื่อสักครู่นี้ อร่อยดี อร่อยมาก อร่อยจัง ใช้ดังนี้ค่ะ
C'est bon. C'est très bon. C'est délicieux. C'est bon. C'est très bon. C'est délicieux.
ขอให้สังเกตนะคะ คำว่าอร่อย c'est bon ถ้าหากว่าอร่อยมากคือ c'est très bon หรือคำว่า c'est très bon เราจะเน้นเราใช้คำว่า c'est délicieux มีความหมายเดียวกันนะคะ c'est très bon ดังนั้นเมื่อใช้ c'est délicieux ห้ามใส่ très เข้าไปอีก เพราะว่าเป็นสำนวนที่หมายถึงที่มันสุดแล้วนะ อร่อยมากๆเหลือเกินนะคะ นั้นอย่าสับสนกัน c'est très bon อร่อยมาก หรืออาจจะใช้ว่า c'est délicieux ก็ได้ มีสำนวนคำว่าอิ่ม ภาษาฝรั่งเศสใช้ว่า
Je n'ai plus faim. Je n'ai plus faim.
ถ้าหากว่าเราแปลตามตัวก็จะแปลว่าฉันไม่หิวอีกแล้ว แต่เราจะใช้เมื่อบอกว่าฉันอิ่มแล้ว ขอให้จำประโยคนี้ไว้นะคะ
Je n'ai plus faim.
เมื่ออาหารจานหลักผ่านไปแล้ว ตอนนี้ก็จะเป็นของหวานละค่ะ คือ
Du dessert. Du dessert.
ของหวานที่เราเรียกว่า du dessert นั้นจะเป็นอาหารจานต่อจากอาหารจานหลักที่เมื่อสักครู่นี้บอกว่าเป็น le plat principal เช่นจากบทสนทนาเนี่ยนะคะ เจ้าของบ้านถามไกลๆนะคะว่าจะทานของหวานกันดีไหม
Vous prendrez bien du dessert.
Vous prendrez bien du dessert.
บางคนเนี่ยนะคะจะระวังเรื่องของสุขภาพ โดยเฉพาะผู้สูงอายุหรือผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเบาหวานอะไรพวกนั้น เช่นแขกผู้นี้นะคะ เธอบอกว่าตามปกติแล้วจะไม่รับประทานของหวาน
D'habitude, je n'en prends pas. D'habitude, je n'en prends pas.
แต่ในเมื่อของหวานนั้นคือ
C'est de la tarte au citron. C'est de la tarte au citron.
คือพายมะนาว พอได้ยินเช่นนั้นก็รีบบอกแล้วว่า แม้ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ด้วยความเต็มใจอย่างยิ่งเลยค่ะ ฉันชอบมันมากเลย
Alors volontiers, j'adore ça. Alors volontiers, j'adore ça.
ท่านผู้ฟังคะเนื่องจากเป็นสำนวนเกี่ยวกับเรื่องของการบอกว่าอร่อยอร่อยมาก ฉันอิ่มแล้ว แล้วก็บอกว่าด้วยความเต็มใจอย่างยิ่ง ขอให้เรามาฝึกการใช้ประโยคต่างๆเหล่านี้นะคะ
Répétez après moi. C'est bon. C'est bon. C'est très bon. C'est très bon. C'est délicieux. C'est délicieux. Je n'ai plus faim. Je n'ai plus faim. Vous prendrez bien du dessert. Vous prendrez bien du dessert. D'habitude, je n'en prends pas. D'habitude, je n'en prends pas. Alors volontiers, j'adore ça. Alors volontiers, j'adore ça.
เรามาฟังเดียล็อกนี้ด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
Vous n'aimez pas?
Si, si, c'est très bon, mais je n'ai plus faim.
Vous prendrez bien du dessert.
D'habitude, je n'en prends pas.
Oh, c'est de la tarte au citron.
Oh, alors volontiers, j'adore ça.
ท่านผู้ฟังคะวันนี้เราก็ได้ศัพท์สำนวนเกี่ยวกับเรื่องของอาหารการกิน อาหารแต่ละมื้อในการบอกว่าอร่อยอร่อยมาก อิ่มแล้ว แล้วก็ในการตอบรับว่าด้วยความยินดีอย่างยิ่งเวลาที่ใครเขาเชิญเขาชักชวนให้เราไปทำในสิ่งที่ดีๆนะคะ ก็ขอให้ได้มีเวลาได้ศึกษาในเอกสารประกอบการรับฟัง เวลาของเราสำหรับวันนี้ก็เห็นจะหมดลงแล้วล่ะค่ะ ไว้พบกันใหม่ครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ
Au revoir.
Au revoir, à la prochaine fois.
ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ถนนศรีอยุธยา ด้วยระบบ เอฟ เอ็ม ความถี่ เก้าสิบสอง เมกะเฮิรตซ์ พร้อมทางอินเทอร์เน็ต ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ อี เรดิโอไทย ดอท เน็ต